ฝรั่งอเมริกันช่างพูดจริงเหรอ ฝรั่งอเมริกันนะคะ เป็นชาติที่ค่อนข้างที่จะชอบพูดคุยนะคะ เป็นชาติที่ชอบพูดกับคนแปลกหน้านะคะ ไม่ว่าคนนั้นจะเคยรู้จักหรือว่าไม่รู้จักมาก่อนนะคะ เขาสามารถที่จะพูดคุยกับคนอื่นเนี่ยได้เป็น 10 นาที 20 นาทีเลยนะคะ แม้ว่าจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ แล้วเขาพูดคุยอะไรกันบ้างกับคนที่ไม่เคยรู้จักกันกับคนแปลกหน้า วันนี้นะคะแหวนจะมาแนะนำประโยคนะคะ ที่คนอเมริกันเนี่ยเขาชอบพูดคุยกับคนแปลกหน้านะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้รู้จักแล้วก็เป็นมิตรสร้างสัมพันธ์กับคนแปลกหน้านะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าคนอเมริกันเนี่ยเขาจะเริ่มบทสนทนาหรือว่าจะคุยกับคนแปลกหน้ายังไงกันบ้างนะคะสำหรับแหวนเนี่ยอยู่ที่อเมริกามาก็ระยะเวลาประมาณเกือบ 10 ปีแล้วนะคะ ก็สังเกตเห็นได้ว่าคนอเมริกันเนี่ยจะเข้ากับคนได้ง่ายมากๆ จะค่อนข้างเป็นชาติที่friendly นะ เจอใครก็พูดทักทายกันได้ง่าย ๆเลยนะ แม้ว่าจะไม่รู้จักกันนะคะ อันจริงๆแล้วเนี่ยคนอเมริกันเนี่ยไม่ได้หยิ่งหรือว่าไม่ได้เข้าหายากอย่างที่ใครบางคนอาจจะรู้สึกกันนะคะ คนอเมริกันจริงๆเนี่ยพูดง่ายคุยง่ายมากเลยนะ วันนี้เนี่ยแหวนก็เลยจะมาบอกว่าประโยคสำคัญสำคัญที่เขาจะพูดกันเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ คนอเมริกันเนี่ยส่วนมากแล้วเขาจะเป็นพวกชอบชมชอบคุยนะคะ ก็เวลาที่สมมติว่าเขาเจอใครที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเนี่ยเขาก็จะเริ่มมองหาแล้วแบบว่าเออมีอะไรที่เขาจะชมได้บ้างเนาะอย่างเช่นแบบสถานการณ์จริงๆนะเวลาแหวนที่เจอบ่อยมากเนี่ยเวลาสมมติว่าไปเดินตามห้างหรือว่าไปร้านอาหารอะไรอย่างนี้นะเขาจะมาแบบว่า คุยก่อนเลยว่าเออ I love your purse I love your purse ก็คือแบบว่าฉันชอบกระเป๋าถือของเธอจังเลยนะอะไรอย่างนี้หรือว่า I love your hair I love your hair ฉันชอบผมคุณจังเลย I like your eyebrow I like your eyebrow อันนี้คือพบบ่อยมากคือเหมือนจะเป็นคนที่มีคิ้วหนาเนาะแล้วคือก็จะแบบเรียงเป็นระเบียบนะ อันนี้ไม่ได้เป็นระเบียบเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ไปแว็กซ์มานะเขาก็จะแบบ I love your eyebrow ก็คือแบบว่าชอบคิ้วคุณจังเลยคิ้วสวยจังเลยอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็นการแบบเริ่มบทสนทนาของคนอเมริกันนะที่เขาจะคุยกับคนอื่นได้แบบง่ายมากเลยเป็นการเปิดบทสนทนาเนาะเขาก็จะแบบเริ่มจากการชมก่อนเลย อย่างเช่นบางทีเนี่ยแหวนพาหมาน้องหมาของแหวนเนาะเบลล่าเป็นหมาพันธุ์รอตไวเลอร์ใช่ไหมนางก็สวยอะค่อนข้างสวยนะ ใครเห็นนางก็จะชอบชมนะ she's beautiful dog she's beautiful girl she's pretty dog ก็จะแบบบ่อยมากแล้วก็จะโอเค thank you เราเจอใครก็แบบว่าเขาก็จะชมหมาของเราว่าเออหมาคุณสวยจังเลย หมาคุณน่ารักจังเลย ทีนี้แหละเขาก็จะเริ่มคุยกับเราแล้ว blah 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 เป็น10 20 นาทีเออหมาคุณมาจากไหนซื้อที่ไหนพันธุ์อะไร มันก็จะเริ่มเป็นบทสนทนาแล้วนะคะ อันนี้คือลักษณะเฉพาะเนาะว่าเวลาที่เราจะเริ่มคุยกับใครเนี่ยเราก็เริ่มจากการที่เราชมเขาก่อนนะ เช่นคนอเมริกันเนี่ยก็จะชมคนก่อนเนาะเหมือนกันเลย ถ้าเกิดว่าเราจะคุยกับใครอยากคุยกับฝรั่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาติไหนเราก็เริ่มชมเขาก่อนนะเราก็จะได้ ฝึกภาษาอังกฤษได้ด้วยเนาะแต่ว่าอย่าลืมนะคะระวังด้วยเวลาที่เราจะเริ่มสนทนาในการชมใครก็ตามเนี่ยให้ชมในเรื่องที่เป็นความจริงเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ชมในเรื่องที่ตรงกันข้ามกับความจริงนะ อันนี้ก็คืออันดับแรกที่เราสามารถที่จะไปคุยกับฝรั่งได้นะ ว่าเราจะทำยังไงจะเริ่มเปิดบทสนทนายังไงกับเขานะคะ อันที่สองนะคะที่แหวนเจอบ่อยมากเวลาอยู่ที่นี่เนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราไปไหนไปกินข้าวร้านอาหารที่ไหนเนี่ยอันดับแรกเลยเวลาเขาเห็นหน้าเอเชียเอเชียของเราใช่ไหมเขาจะถาม where you from คุณมาจากประเทศไหนเหรออะไรประมาณนี้นะ พอแบบเราอยู่ที่นี่มานานใช่ไหมคะแหวนอยู่ที่ฟลอริดามาก็เกือบ10 ปีนะแหวนก็บอก I'm from Florida เขาก็จะแบบ No, I mean where originally from ก็คือมาจากประเทศไหนตอนแรกอะไรประมาณนี้นะ where you original from อันนี้ก็จะได้ยินบ่อยมากนะคุณมาจากไหนนะ อันนี้ก็เป็นการเปิดบทสนทนานะพอเราบอกว่าโอเค I'm from Thailand เขาก็จะแบบว่า oh Thailand I love Thailand I like to go to Bangkok one day เขาจะแบบเริ่มมาแล้ว ฉันชอบประเทศไทย ฉันอยากไปกรุงเทพฉันไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ก็จะเริ่มมีบทสนทนา แบบว่าเปิดบทสนทนาแล้วก็จะคุยกับเขาได้ยาวมากกว่าจะจบก็โอเค nice talking to you ก็แบบว่าพอเพื่อจบก็แบบ it's nice talking to you ก็คือคุยได้นานมากเลยนะคะคนอเมริกันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะฝึกภาษาอังกฤษนะ เราก็เริ่มพูดคุยกับคนอเมริกันได้โดยการที่ว่าชมเขาในสิ่งที่เป็นความจริงนะคะ แล้วก็อันดับที่ 2 ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเจอคนอเมริกันหรือเจอฝรั่งที่เมืองไทยเนี่ย เราก็ถามเขาเปิดบทสนทนาง่ายๆเลยโดยการถาม where you from คุณมาจากไหน where you from คุณมาจากไหน คุณมาทำอะไรที่นี่ คุณเคยมาที่นี่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เวลาเราจะคุยกับฝรั่งเนาะ อันนี้ก็คือเป็นการเปิดบทสนทนาง่ายๆนะ ไม่ว่าเราจะคุยกับคนชาติไหนก็เราควรที่จะเข้าไปทำความรู้จักไปคุยกับเขาก่อนนะ ในการที่เราจะสามารถที่จะฝึกภาษาอังกฤษ ให้เราพูดภาษาอังกฤษให้คล่องขึ้นนะคะ ถ้าเราเปิดใจคุยกับเขาก่อนเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเปิดใจคุยกับเราตอบกลับมานะคะ อันนี้ก็เป็นการฝึกภาษาอังกฤษในการเริ่มที่เราจะชวนคุยฝรั่งกันง่าย ๆ นะ ก็ลองไปฝึกกันนะคะสำหรับวิธี 2 วิธีนี้ที่แหวนได้บอกไปนะ ให้ถามเขาว่าคุณมาจากไหนให้ชมเขาก่อนเพื่อเป็นการบทสนทนานะคะ อันนี้ก็ฝึกง่าย ๆนะคะ ก็อย่าลืมไปฝึกกันนะวันนี้มาสั้นๆนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย วันหน้าแหวนจะนำคลิปอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ กับพูดอังกฤษง่ายๆ by แหวนนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย